ไม่ถ่าย ถ่ายตอนมาตัดเขาไปไปไปยืนถ่าย
ชีวิตชาวนาตัดข้าว ชีวิตชาวนาตัดข้าว จัง เนี่ยจำอะไรแม่
ได้เด้ เว้านำแหน่ติ
ก็บอกแล้ว
ไลฟ์สด มีคนเข้าเบิ่งบ่ ไลฟ์ ตัดข้าวช่วยแหน่เด้อ มื้อนี้มอดแล้ว มอสิแล้วแล้ว ยังน้อยเดียว แต่มื้อเช้าบ่ได้ตัด มาตัดตอนแลง
ชีวิตชาวนาตัดข้าว เนี่ยเนี่ยนี่ก็เหมือนแท้ก็เหมือนแท้
บ่จะบอกว่า
ก็เหมือน